นั่งเบิ่งแม็คโครเฮ็ดทางอีกกันนะมื้อนี้ ท่อบ่อยู่เพิ่นเอาท่อมาใส่เพิ่มพะนะ มันสิอยู่บ่บัดนี้ อืม ทางใหม่ แม็คโครมาเฮ็ด เพิ่ม เติม ใส่ท่อใหม่พะนะ ของเก่ามันบ่อยู่ เอาเฮ็ดไปละพี่น้อง นั่งอยู่ไกลๆ ไปไกลๆก็ยันเขาเจ้าเคียง เอาเบิ่งอยู่นี่ละซ้ำนี่ละเฮาเซาเบิ่งซะ นี่ก่อนเนาะ